สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้
โอ้ยอะไรเนี่ย
เราอยู่กันใน
ทุกคนมันคืออะไรโอ้โหอะไรเนี่ย
วันนี้เราอยู่กันในแดดแดด
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยครับ
แดดแดดแดดนะฮะ
เกิดอะไร
แดดแดดอะไรไม่รู้นะฮะก็เป็น map วินอะไรไม่ก็จะเป็น map แบบ chapter 3น่าจะเป็นของพ่อนะคะ แต่ว่าอาจจะได้ยินเสียงรบกวนหน่อยนะคะตอน on คลิปเพราะว่าพี่ผมถ่ายอยู่นะ ซึ่งถามว่าถ่ายทำไมตอนนี้ก็ อยากถ่ายครับ ใช่ครับ อ่ะแล้ววันนี้ผมก็จะมาตรงนี้นะฮะ
คุณผู้ชม
chapter 3นะฮะ แล้วก็จะมาตรงนี้เลย มีคุณพ่อนะฮะ คุณพ่อง คุณพ่อง
ผมจะสร้าง
<laughs> โอเค พ่อง
แค่จะสร้าง
โดนแล้วก็ไม่เป็นไร
คุณพ่อ
นั่ง ผมรู้สึกว่าทำไมทุกคนในนี้เขาแบบ
กลัว
อ่ะ ช่างมันนะฮะ เราเล่นคนเดียวเนี่ย เดี๋ยวนะแล้วมันเล่นยังไงเนี่ย chapter 3เล่นไม่เป็นน่ะ New Lobby Map มันเป็นยังไง
นะครับบ้านเราก็
แล้วที่เข้าอ่ะ
คลิปนี้ก็
ไหน
แค่นี้คำเดียวครับที่จะพูดในคลิปนี้บ้านฉัน
ไม่มีอะไรเลย คือมันไม่มีอะไรเลย 6 5ลงไปว่ายน้ำดีกว่า บูบูบูบอบออีสเตอร์ปะ18 17 16 5รอยาวๆเลยอ่ะ เอาไปเลย ผมจอยคนนี้ดีกว่า เอ้า เขาไม่ให้เหรอ เอ๊ะเขาน่าจะไม่ชอบคนสายเติมอ่ะ คนสายเติมเขานิสัยไม่ดีหรอ <laughs> แฟดติ๊กติ๊กเรื่อง skin เราไม่ต้องสนใจนะนี่ไง skin จริง โอ้โห คุณพ่อใช้แรงงานเด็ก
คลิปเก่าอัพเสร็จแล้วนะ คลิปเก่า
ทำไมดิฉันต้องทำงาน
คลิปเก่า
ปิดก่อน คุณพ่อ ช่วยผมดิ
เก่าอัพเสร็จแล้ว
เรียบร้อยนะฮะ เราก็จะ ด้านบนก็มีด้วย ผมรู้สึกว่าผมไม่เคยชนะเลยนะ ชู EON แล้ว
เวลา
เราต้องไปทำ noodle นะฮะ เดี๋ยวมากิน water ก่อนนะ จุ๊บ ตุกตุกโคตรช้า คนนี้ขวาง คนนี้แทรกอะทุกคน ได้แล้ว วาง noodle เลย เงียบ <laughs> กุ๊ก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 ขโมยของพ่อเลยเนี่ย ขโมย <laughs> ว้ายว้ายว้าย <laughs> ติดบั๊กอะผมรู้สึกว่า intro เกมนี้น่าจะดีนะ เอาวางไว้ เงียบ เงียบ <laughs> เราจะทำเตรียมเอาไว้ น้ำเราก็เต็มนะเขาบอกว่าให้ทำอะไรเนี่ยฮะ No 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 please no please no please no ไม่เอาพ่อพ่อ
หมดเวลาพูดมา
โอ้ยพ่อ พ่อจะเอาอีกแล้วเหรอ โอ้ยพ่อเชือดเข็งเก่งนี่พ่อโคตรขี้โม้เลยเหมือนฉลาม ไม่ ไม่ ให้ผมบอกไปด้วยสิครับล็อกเก็ตอีก ขยันข้างกัน วางไม่ได้แล้วเหรอ วางไม่ได้แล้ว ไปนอนดีกว่า
This message is from the FBI. Beware of a mysterious man on front porch. His eerie presence luring unsuspecting victims into a malevolent possession. The FBI is deeply concerned about this unexplained phenomenon. If you encounter the man on the porch, avoid eye contact, retreat indoors, and call law enforcement.
คุณพ่อก็ยังปกติ
Spread this warning to protect your loved ones and help unravel this ominous mystery.
ปกตินะฮะ
FBI, your safety matters.
อย่าบอกนะ เกิดอะไรขึ้น พ่อ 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 อุ้ย คุณพ่อเปลี่ยนสีเสื้อ คุณพ่อย้อมสีเสื้อ คุณพ่อย้อมสีเสื้อนะฮะทุกคน อุ้ย ว้ายนอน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  นอนแล้ว เมื่อกี้ทันจังหวะเลย คุณพ่อ โอเค Go to sleep. คุณพ่อ โอเค โอเคนะครับ อันนี้ เราก็ได้ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็
M มันเป็นบวกเป็นลบ
ตรงนี้ แล้วก็ฟิว อันนี้คืออะไรเนี่ย เราลุกเรียงไปเดินได้แล้วเพื่อน เดิน ไปกินข้าวปะ
เอาไปลบเอาไปบวก
ไปกินข้าว
เข้าไปลบ
นอนดีกว่า <laughs> นอนกันให้หมดเลย ประตูก็เปิดทิ้งเอาไว้ ห้องเราไม่มีหน้าต่าง Go to sleep ดิ เดี๋ยวดิ ไฟก็ไม่ปิด เฮ้ย คุณพ่อติด คุณพ่อบัก
เดี๋ยวไม่
เฮ้ยทุกคนทุกคน
ไม่ถูก
ทุกคนทุกคน
ว่าเป็นลบมาบวกทำไมเนี่ย
เอาคุณพ่อ เอื้อ ถ้าตายอย่างตลกเลย ทุกคน ถ้าตายอย่างฮา ถ้าตายอย่างฮาเลยฮะ 25 Robux โอ้โห เราตายนะฮะ เรามีแค่5 Robux นะ เราไม่มีปัญญาซื้อ Back to lobby
มีเพลง